มื้อนี้กินแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องปองปายที่น่าฮักสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตายคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าวันนี้สาวตายพาพี่พาน้องเข้ามากินซาวขนมจีนน้ำปลาแดกพี่น้องจ้าเฮ็ดสดๆเลยขนมจีนสองกิโลพี่น้องเบิ่ง สวดถาดโมโกอยู่ โอ้ยเส้นกันเหนียวนมเบิ่งเนี่ย เหนียวนมคัก สองกิโลคักๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> เป็นขนมจีนเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ เรามีขนมจีนไทยนี่แหละคันมีไทยก็สิอุดหนุนของไทยใช้ของไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไปลังเทียมันก็บ่มีลังเทียมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่น้ำปลาแดก ใส่เฮ็ดสดๆต้มน้ำปลาแดกใส่น้ำ อัตราส่วนหนึ่งต่อสองเนาะ น้ำสองส่วนน้ำปลาแดกหนึ่งส่วน พี่น้องเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลชูรสน้ำปลา มะขามเปียก เท่านั้นแหละพี่น้อง น้ำต้มปลาแดกใส่พริกพร้อม สามช้อนโอ้ คักขนาด น้ำลายแตกแล้วเด้อบัดนี้ น้ำนัวนัวข้น คนใส่พริกข้างนัวค่ะ เบิ่งเคียงเฮาหอมแดง อืมหอมแดง ถั่วฝักยาว เห็นปะ ถั่วฝักยาว พริก พี่น้อง ไอ้ ยังก็ หมูยอ หมูยอไอ้ หนังหมูยอหนังอืม อืมอืม ครับ ซื้อเอาพี่น้อง มาพี่น้องจ้า ปาดทีโถ พี่น้องจ้า <laughs> มามามาน้ำลายแตก อืม นัวครับ สุดยอดเลย มื้อนี้กินแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ เก้าโมงเช้าอืม ไม่ได้กินข้าวมาขึ้น หิว ขออนุญาตแล้วจ้ะเครื่องมือทั้งสอนเนาะ เครื่องมือทั้งสอม <laughs> นัว หอมแดง พริกสด ถั่ว คิดเมนูบ่ออกอะ ซาวขนมจีนเนี่ยพี่น้อง ง่ายดี หิวๆนี่โอ้ สงัดเลย <laughs> ขอโทษ สะระแหน่ เก้าโมงเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเก้าโมงเช้า สิไปฮับอัน สามี ตอนเที่ยง พร้อมละ ฮับอยู่สนามบิน อืม ปกติต้องกลับมา วันจันทร์บ่ได้สามีสไตล์อืม แต่ว่าเพิ่นขอหัวหน้ากลับมาก่อน มาดูแลอ้าย อืม อ้ายเพิ่น บ่สำบาย หมูยอก็แซ่บ เพิ่ม แซ่บหลายพี่น้อง มือแน่สมแน่กะ ผสมผสานกันไปเนาะ <laughs> ได้อรรถรสในการกินแท้ๆ <laughs> พี่น้องจ๋า แซ่บฮะ โอ้ยแคนพี่น้อง ไปเอาน้ำมากินก่อน โอ้ โคกพี่น้องจ้า โดนๆเที่ยกินดอก ซ่าดี กินต่อฮะ มันอิ่มเนาะ พริก หอม คันกินมุมม่าม คันสไตล์กินมุมม่ามบ่ถูกใจไผก็ขออภัย มาณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินโซ่เนาะพี่น้องเนาะ สไตล์การกินก็ ของไผของมันคือว่า คันเราไปกินร่วมโต๊ะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็บ่กินอั่น ปานนี้ดอกเนาะพี่น้องแม่นบ่ อืม กินโซก็กินให้มันเป็นตาแซ่บตั่ว อืม หรือว่านั่งกินผู้เดียวบ่ กินโซบ่ได้ออกกล้องก็กิน จั่งซี้ล่ะสไตล์ <laughs> แต่ก็สิบ่ได้กินเร็วแบบนี้เนาะ เราต้องเฮ็ดเวลาเด้พี่น้องอืม สิมากินกะมัดกะเมียดคือกิน ออกบ่ออกกล้องบ่ได้ อืม อืม กินไหมลูก กินไหม อยู่กับพี่มีสองคน อืม อร่อย โซอีไปโรงเรียนพี่น้องจ้ะ อืม โห ตรงก้นจานสุดยอดเลย มันมีพริกกอง <laughs> โอ้ อืม อืม ว้าว ต้องนั่งก็ได้นั่งกับมามีก็ได้อืมไม่เป็นไรอ่ะมานั่งมา อืม นั่งกับมามีนี่แหละ อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่เอาลูกไม่กินโค้กไม่เอาโค้กไม่ดี ไม่อยากให้กินแบบไหน โค้ก กินแล้วมันสิหยามเล็กน้อย <laughs> ไม่ดี น้ำตาลหลาย ไม่ไหว เพราะว่า มันนี่แบบพริกหลายพอด <laughs> เสิร์ฟคำใดก็ไม่ต้องพริกไว้นะ ขอจานเนาะ พี่น้อง เบิดแล้วล่ะ เหลือนิดเดียวเส้น เธอแต่บอกไว้เผ็ดแห้ง ลูกโดดเผ็ดอีกอะไรคะลูก มันนี่ อื น้อยใจ เขาตายเสร็จแล้วพี่แล้วน้องเขาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ให้ถือเอาพอดีใจอ่ะ ลูกต้นลูกข่อยเดี๋ยวสิให้ซิมอยู่ดอก ลาพี่แล้วน้องไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยขอบคุณสำหรับ การติดตามและชมจากพี่จากน้องเฮาสุขุสุขคนเด้อและกำลังใจดีๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้สไตล์ได้เฮ็ดคลิปต่อไป ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบายก่อน